สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะเป็นเกมเมอร์หนึ่งและเอ็นทีวีหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็มาเล่าเรื่อง มีสาระนิดนึงนะครับ ถนนพหลโยธินหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งนะ เป็น ถนนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง รวมระยะทางยาว เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่เก้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง เริ่มต้นจาก อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ถึง เขตพรมแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ โอเค ซึ่งประวัติดังนี้นะครับ ไม่ใช่ดิเนี่ยอ๋อใช่ ก่อนหน้านี้พหลโยธินมีชื่อเดิมว่าถนนประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์นะครับ ไปถึงดอนเมืองเมื่อปีพศสองสี่เจ็ดเก้า รวมระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ในปีพศสองสี่แปดหนึ่ง จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ขยายสายทางต่อจากดอนเมืองผ่านอำเภอบางปะอินอยุธยาสระบุรีลพบุรีนะฮะ ต่อมา คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ตั้งชื่อว่าถนนพหลโยธินนะ และ นายกรัฐมนตรีคนที่สองของไทย จากนั้นขยายเส้นทางไปเรื่อยๆจนถึงสายลำปางเชียงรายนะ การนับการนับหลักกิโลเมตรครับ กรุงเทพมหานคร ความยาว ยี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ปทุมธานี ยี่สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตร พระนครศรีอยุธยา สามจุด สามสิบเอ็ดจุด สี่ กิโลเมตรนะฮะ สระบุรี หกสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ ลพบุรี เจ็ดสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรนะครับ นครสวรรค์ครั้งที่หนึ่ง สี่สิบสี่จุด สี่สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะ ชัยนาท สี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร นครสวรรค์ครั้งที่สอง เจ็ดสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรนะ สมมุตินะครับ อันนี้คือชัยนาท นครสวรรค์ เนี่ย นี่คือชัยนาทนะครับ นครสวรรค์ ถนนมัน นี่คือถนนนะ นี่ครับ ถนนมันก็ผ่านมาแบบนี้ไง เนี่ย ถนนมันขึ้นมาแบบนี้ โอเค เข้าใจแล้วนะโอเค กำแพงเพชร หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร จากจังหวัดตาก เก้าสิบจุดเก้า กิโลเมตร ลำปาง สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร พะเยา ห้าสิบแปดจุดเก้า กิโลเมตร เชียงราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร รวม เก้าแปดเก้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ คลิปใหม่คือ ถนน ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนะครับ บ๊ายบาย